แค่เปิดมาดมกลิ่นนะคะ ก็รู้สึกถึงกลิ่นของสมุนไพรธรรมชาติเน้นๆในหลอดนี้เลยนะคะ สุดยอดไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าจะมารีวิวยาสีฟัน รอยยิ้มสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นยาสีฟันสมุนไพรธรรมชาติ นี่เลยค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรธรรมชาติ บีเฮิร์บ นะคะ เขาเป็นยาสีฟันสมุนไพรธรรมชาติที่มีส่วนผสมหลักจากสมุนไพรถึง 17 ชนิดเลย ช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียในช่องปากนะคะ ลดอาการเหงือกอักเสบ แล้วก็ช่วยขจัดคราบพลัคทำให้เรามีลมหายใจที่หอมสะอาดสดชื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูด้านในกันค่ะ หลอดนี้ฟ้าได้แกะใช้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกัน ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลอดนี้นะคะ ขนาด 50 กรัม เวลาใช้ก็บีบแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ นี่เลย ฟ้าได้บีบไปให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ใช้แค่นิดเดียวก็สามารถแปรงได้ทั่วปากเลยนะคะ ทำให้เรามีฟันสะอาด ลมหายใจหอมสดชื่น และที่บอกว่ามีส่วนผสมสมุนไพร 17 ชนิดนะคะ ก็อย่างเช่นใบชะพลูนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของกระดูกและฟัน สเปียร์มินต์และไซลิทอลนะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าจะช่วยในเรื่องของลดอาการปวดฟัน และจะทำให้เรามีลมหายใจที่หอมสะอาด เวลาคุยกับใครก็รู้สึกมั่นใจสุดๆ ดอกอัญชันการบูรพิมเสนที่อยู่ในยาสีฟันสมุนไพรบีเฮิร์บนะคะ จะช่วยในเรื่องของสุขภาพเหงือกนะคะ ลดอาการเหงือกบวมซึ่งเป็นสาเหตุหลักของเรื่องกลิ่นปากด้วยนะคะ อย่าลืมว่าเวลาที่เราเลือกยาสีฟันมาแปรงฟันนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องฟันสะอาดเท่านั้น แต่ยังต้องนึกถึงเรื่องของการดูแลเหงือกและก็สุขภาพโดยรวมของช่องปากของเราด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรบีเฮิร์บก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจยาสีฟันบีเฮิร์บได้เลยนะคะ และครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรนั้น อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย